ถ้าสมมุติเรามีรายได้นะครับก็เอาเข้ากระเป๋าเราแฟนเรามีรายได้ก็เอาเข้ากระเป๋าเราแบบนี้เรียกกระเป๋ารวมไม่ใช่นะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือกำลังดูใจกันอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องเงินนะครับจะเป็นสาเหตุหลักเลยแหละครับที่ทำให้คู่รักทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันมากที่สุดรองลงมาจากเรื่องของการนอกใจฮะซึ่งจริงๆนะครับการได้แชร์ทัศนคติเรื่องของเงินนะครับจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อพร้อมเปิดใจเรื่องเงินกับคนรักแล้วนะครับเพชรก็มี 3 เรื่องหลักๆครับที่น่าจะเป็นปัญหาทำให้ความรักของคุณเนี่ยอาจจะสั่นคลอนได้นะครับมาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องการบริหารกระเป๋าเงินครับไม่ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะรวมกระเป๋ากันหรือว่าแยกนะครับแบบไหนจะดีที่สุดและทำให้ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันน้อยที่สุดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราไปทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าไอ้การบริหารเงินแบบกระเป๋ารวมหรือว่ากระเป๋าแยกเนี่ยมันคืออะไรและมันทำงานยังไงครับ แบบที่1นะครับกระเป๋ารวมถ้าสมมุติเรามีรายได้นะครับก็เอาเข้ากระเป๋าเราแฟนเรามีรายได้ก็เอาเข้ากระเป๋าเราแบบนี้เรียกกระเป๋ารวมไม่ใช่นะครับกระเป๋ารวมก็คือหมายความว่ารายได้ทุกคนนะครับไม่ว่าของใครเนี่ยให้รวมมาไว้เป็นกระเป๋าเดียวกันนะครับเวลามีค่าใช้จ่ายทั้งของส่วนตัวและของส่วนรวมนะครับก็จะมาจากตรงนี้แหละฮะซึ่งแบบนี้นะครับใครหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างดีรวมไปถึงอาจจะควบคุมแฟนของคุณด้วยนะครับ เวลาที่เราจะใช้จ่ายเป็นของส่วนรวมเนี่ยมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่พอครั้งที่เราอยากจะใช้ของส่วนตัวขึ้นมาทีเนี่ยบางครั้งนะครับเราจะต้องทำ present ขออนุมัติกันไปเลยนะครับซึ่งมันอาจจะค่อนข้างยุ่งยากทำให้เวลาจะใช้จ่ายแต่ละทีเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอิสระเท่าไหร่นะครับแต่ในมุมหนึ่งก็มีข้อดีนะครับจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความระมัดระวังและก็มีเหตุผลในการใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะครับ แบบที่2นะครับแบบแยกกระเป๋า 100% นะครับรายได้รายจ่ายเป็นของใครของมันเลยแหละครับหลายคนก็เลยมีคำถามครับว่าอ้าวแล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันกินข้าวก็กินด้วยกันนะครับของใช้บางอย่างเนี่ยก็แชร์กันแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ล่ะครับตอบเลยนะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งคู่แหละครับแล้วแต่ตกลงกันเลยครับบางคู่นะครับอาจจะให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็รับผิดชอบเรื่องค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับโดยที่จะได้ไม่ต้องมานั่งจดรายละเอียดนะครับแล้วมาคอยหารกันทุกๆสิ้นเดือนนะครับซึ่งการบริหารเงินแบบนี้นะครับก็จะมีอิสระมากกว่าการรวมกระเป๋าเงินนั่นเองครับแต่ถ้าฟังมาขนาดนี้นะครับรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะครับเพชรก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้คุณสามารถบริหารเงินได้อย่างมีอิสระแล้วก็สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือการบริหารเงินแบบผสมเองครับแบบผสมนะครับคือการแยกค่าใช้จ่ายส่วนตัวครึ่งหนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็ส่วนรวมอีกครึ่งหนึ่งนะครับโดยเอามารวมกันเป็นเหมือนกองกลางนะครับเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านหรือว่าค่ารถนะครับส่วนแต่ละคนนะครับจะต้องออกเท่าไหร่ใครมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับก็แล้วแต่ตกลงกันเลยละครับมาถึงเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับการบริหารกระเป๋าแบบนี้นะครับก็ต้องมีการจดรายละเอียดที่มีความชัดเจนนะครับมากกว่าการบริหารเงินแบบแยกกระเป๋า 100% นั่นเองครับแต่ก็น่าจะยังพอทำให้ทั้งคู่นะครับมีอิสระ ในการใช้เงินด้วยครับซึ่งรูปแบบการบริหารกระเป๋าเงินนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ของแต่ละคู่เลยแหละครับเพราะสิ่งสำคัญนะครับคือตกลงกันให้ชัดเจนฮะว่าค่าใช้จ่ายอันไหนเนี่ยเป็นของส่วนตัวอันไหนเป็นของส่วนรวมเนอะถ้ามีการบริหารจัดการที่ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องผิดใจกันเนี่ยก็แทบไม่มีแล้วล่ะครับ เรื่องต่อมาอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะฮะหลายคู่เนี่ยต้องเลิกกันนะครับเพราะว่าทนปัญหานี้ไม่ไหวนั่นก็คือเรื่องหนี้ครับ สาเหตุส่วนใหญ่เลยนะครับที่คนเราไม่เข้าใจกันเรื่องหนี้นะครับก็คือเรื่องของการปิดบังกันนั่นเองครับทำให้ไม่รู้นะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีปัญหาอะไรนะครับแล้วพอมารู้นะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้นะครับก็กลายเป็นว่าทำให้ความรักเนี่ยมันกลายมีปัญหาไปด้วยนะฮะเพชรไม่ได้หมายความว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันจะไม่ดีเสมอไปเนอะเพราะว่าถ้าคู่รักของเรานะครับเป็นหนี้เพื่อสร้างอนาคตนะครับแล้วก็มีแผนการเงินรับรองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะใช้หนี้ยังไงจัดการหนี้ยังไงนะครับเพียงแค่คุณพูดคุยกันอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะได้เข้าใจหรือพอจะช่วยเหลือกันได้ละครับแต่สมมุตินะครับถ้าแฟนเราไปรูดบัตรซื้อกระเป๋าซื้อกล้องแต่งรถซื้อโมเดลของสะสมนะครับแล้วพอบิลมาเนี่ยจ่ายไม่ไหวครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครั้งนี้ไปก่อนยังไงนะครับจะเลือกคืนของและเก็บแฟนไว้ หรือจะคืนทั้งของคืนทั้งแฟนก็เลือกดูแล้วกันครับดังนั้นนะครับใครที่กำลังดูใจกันอยู่ก็อยากให้ลองเปิดใจคุยกันในเรื่องของทรัพย์สินและหนี้สินรวมไปถึงวิธีการจัดการหนี้ด้วยก็น่าจะดีครับ คำว่าชีวิตคู่นะครับยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันและก็วางแผนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานมีลูกซื้อบ้านซื้อรถนะครับทุกอย่างล้วนต้องใช้เงินครับแล้วก็ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆนะครับ การคุยเรื่องเป้าหมายการเงินในอนาคตนะครับอย่างน้อยๆทำให้ทั้งคู่นะครับมองเห็นภาพชีวิตคู่เนี่ยเป็นภาพเดียวกันแล้วก็เป็นสิ่งที่สองคนเนี่ยต้องการจริงๆนะครับรวมไปถึงนะครับเรื่องของการวางแผนเกษียณด้วยนะครับที่เราควรจะเปิดใจคุยกันนะครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงล่ะหลังเกษียณใครอยากจะเกษียณเร็วเกษียณช้าแค่ไหนนะครับจริงอยู่ครับว่าการเก็บเงินและลงทุนเพื่อการเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินส่วนบุคคลแปลว่าต่างคนต่างต้องทำของคุณเองนะครับแต่การเปิดใจคุยกันนะครับทำให้เราอย่างน้อยเนี่ยรู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขามีภาระหรือความรับผิดชอบอะไรในอนาคตนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถปรับสมดุลชีวิตคู่นะครับให้สอดคล้องและก็จะได้สนับสนุนซึ่งกันและกันได้นั่นเองครับ ถ้าใครที่กำลังมีคู่นะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คู่ของคุณด้วยนะครับจะได้มีความรู้ทางการเงินไปพร้อมๆกันนะครับและก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยืนยาวด้วยนะครับส่วนใครรู้สึกว่าคุยกันแล้วไม่ลงตัวนะฮะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเพชรจะไปช่วยซ้ำหยอกๆนะครับไปช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ